สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า 10 Cloverfield Lane วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่องมะละกอแมน ก็สามารถลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด มิเชล เธอกำลังทะเลาะกับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าเบน จนทำให้เธอต้องถอนหมั้น แล้วก็ย้ายออกจากบ้านของเขาทันที ในระหว่างที่เธอเดินทาง เธอก็ได้แวะพักที่ปั๊มแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอก็รู้สึกว่ารถข้างหลังกำลังจ้องมองมาที่เธออยู่ นั่นก็เลยทำให้มิเชลต้องรีบทำธุระส่วนตัว แล้วออกจากปั๊มน้ำมันทันที พอหลังจากนั้นไม่นาน เบนก็ได้โทรมาตามง้อเธอ แต่มิเชลก็ตัดสายไป เพราะเธอไม่อยากจะคุยกับเขาในตอนนี้ แต่แล้วในทันใดนั่นเอง อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น เมื่อรถของเธอถูกชนโดยไม่รู้ตัว พอเธอได้สติขึ้นมาเธอก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่ไม่คุ้นเคย ซ้ำร้ายยังมีโซ่ล่ามขาเธอเอาไว้ด้วย ในตอนนั้นมิเชลตกใจกลัวมาก เธอก็เลยพยายามใช้เสาน้ำเกลือ ดึงโทรศัพท์มือถือที่อยู่อีกมุม แต่ทันทีที่ได้โทรศัพท์ เธอก็พบว่ามันไม่มีสัญญาณ มิเชลพยายามค้นหาสัญญาณอยู่นาน จนกระทั่งอยู่ๆก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับถาดอาหาร ในตอนนั้นมิเชลกลัวมาก เธอก็เลยขอร้องให้เขาปล่อยเธอไป โดยเธอสัญญาว่าจะไม่แจ้งตำรวจ แต่ชายคนนั้นกลับไม่ได้สนใจคำขอร้องของเธอเลย แล้วเขาก็บอกว่าคุณควรได้รับน้ำเกลือ เพราะร่างกายของคุณช็อกหนัก มิเชลก็เลยถามว่า แล้วคุณทำอะไรกับฉัน ชายแปลกหน้าก็บอกว่า ผมจะช่วยคุณไม่ให้ตายไง หลังจากนั้นเขาก็เอาไม้เท้ามาให้เธอ แล้วบอกกับเธอว่าฝึกใช้มันให้คล่อง มิเชลก็เลยพูดขึ้นมาว่า ฉันมีแฟนอยู่แล้วนะ ตอนนี้เขากำลังแจ้งตำรวจให้มาตามฉันแน่ ชายแปลกหน้าจึงสวนกลับมาว่า เสียใจด้วยนะ ไม่มีใครตามหาคุณหรอก ก่อนที่เขาจะโยนกุญแจให้เธอ แล้วออกไปพร้อมกับล็อกประตู หลังจากนั้นมิเชลก็ปลดล็อกกุญแจให้ตัวเอง เธอพยายามหาทางออกจากห้อง เนื่องจากตอนนี้เธอถูกขังไม่ต่างจากนักโทษ และเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ เธอก็เลยเหลาปลายไม้เท้า เพื่อที่จะใช้เป็นอาวุธ ต่อจากนั้นเธอก็เผากระดาษแล้วโยนเข้าไปในช่องระบายอากาศ และเมื่อสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น ชายแปลกหน้าคนนั้นก็รีบเข้ามาเปิดประตูห้อง มิเชลก็เลยจู่โจมเขาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ด้วยอาการบาดเจ็บของเธอ มันก็เลยทำให้เธอนั้นทำไม่สำเร็จซ้ำร้ายยังถูกชายแปลกหน้าฉีดยาสลบจนทำให้เธอหมดสติไปอีกรอบพอได้สติขึ้นมาอีกครั้งมิเชลก็พบว่าชายแปลกหน้ากำลังนั่งเฝ้าเธออยู่เธอก็เลยขอร้องให้เขาปล่อยเธอไปชายแปลกหน้าคนนั้นก็เลยสวนกลับมาว่ามันไม่มีที่ให้คุณไปหรอกมิเชลผมช่วยคุณมาจากอุบัติเหตุและคุณก็โชคดีที่ได้อยู่ที่นี่มิเชลที่ได้ฟังก็ไม่เข้าใจว่าชายคนนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไรในจังหวะนั้นเขาก็เลยยกเก้าอี้ขึ้นมานั่งใกล้ๆแล้วพูดให้เธอฟังว่าโลกของเราเกิดการจู่โจมครั้งใหญ่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเคมีหรือนิวเคลียร์แต่ถ้าอยู่ที่นี่เราจะปลอดภัยมิเชลก็เลยถามว่าแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนชายแปลกหน้าก็ตอบว่าพื้นดินใต้โรงนาของผมมิเชลก็ยังไม่ปักใจเชื่อก็ฟื้นขอบคุณชายแปลกหน้าที่ช่วยชีวิตของเธอและบอกว่าฉันจะต้องไปโรงพยาบาลแต่ชายแปลกหน้าก็บอกว่าการจู่โจมสร้างละอองนิวเคลียร์จนสารพิษปนเปื้อนในอากาศและไม่สามารถสูดอากาศหายใจได้มิเชลก็เลยถามต่ออีกว่าทางงานเราจะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนซึ่งชายแปลกหน้าก็บอกว่าผมเองก็ไม่แน่ใจอาจจะ1 หรือ 2 ปีขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ใกล้จุดระเบิดมากแค่ไหนตอนนี้รัสเซียกำลังสร้างอาวุธโต้ตอบการโจมตีจากต่างดาวแต่ถ้าหากกองทัพต่างดาวมันหาทางมาอย่างโลกได้อาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียก็คงไม่ต่างอะไรจากของเล่นเด็กสำหรับพวกมันมิเชลที่ได้ฟังเธอก็ไม่เชื่อและคิดว่าเขาเป็นเพียงคนสติไม่ดีเธอก็เลยแกล้งเอออไปกับเขาเพื่อขอยืมโทรศัพท์โทรหาครอบครัวชายแปลกหน้าก็เลยหันมาบอกมิเชลอย่างใจเย็นว่าทุกคนที่อยู่ข้างนอกตายหมดแล้วมิเชลก็เลยถามถึงครอบครัวชายแปลกหน้าว่าคุณไม่มีครอบครัวหรอแต่ในทันใดนั่นเองก็มีเสียงดังรบกวนบทสนทนาของทั้งคู่ชายแปลกหน้าจึงออกไปจัดการก่อนจะกลับมาหาเธอพร้อมกับมือที่เปื้อนเลือดนั่นก็เลยทำให้เธอยิ่งมั่นใจว่าชายแปลกหน้าคนนี้เป็นคนโรคจิตที่ลักพาตัวเธอมาเขาก็เลยบอกเธอด้วยน้ำเสียงที่ดุดันไม่เกรงใจใครว่าคุณควรจะกินคุณควรจะนอนและคุณควรจะแสดงออกด้วยว่าขอบคุณผมอย่างจริงใจและก่อนที่เขาจะออกไปจากห้องเขาก็บอกชื่อตัวเองว่าผมชื่อฮาเวิร์ดหลังจากที่มิเชลหลับไปได้ไม่นานเธอก็ตกใจตื่นเนื่องจากได้ยินเสียงรถยนต์ก่อนที่มันจะถูกกลบด้วยเสียงของฮาเวิร์ดเธอก็เลยเห็นว่าประตูห้องของเธอนั้นเปิดอยู่มิเชลก็เลยถือโอกาสนี้เดินออกไปสำรวจนอกห้องซึ่งทันทีที่เธอออกไปเธอก็พบว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นบังเกอร์ใต้ดินของฮาเวิร์ดที่เต็มไปด้วยอาหารและเครื่องดื่มไม่ต่างจากหลุมหลบภัยดีๆนี่เองและในระหว่างนั้นเธอก็บังเอิญเจอกับชายแปลกหน้าอีกคนที่ชื่อว่าเอ็มเนตซึ่งเขาก็ดูเป็นมิตรมากกว่าฮาเวิร์ดมิเชลก็เลยถามเอ็มเนตว่าเราจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไรเอ็มเนตก็บอกว่าคุณไม่อยากออกไปจากที่นี่หรอกเพราะข้างนอกนั้นอากาศมันปนเปื้อนกัมมันตรังสีและพอฮาเวิร์ดเดินเข้ามามิเชลก็เลยถามเขาว่าเอ็มเนตเป็นอะไรทำไมเขาแขนหักฮาเวิร์ดก็บอกว่าเขาทำตัวเองทั้งนั้นเดินชนข้าวของอาหารที่เราสามารถกินได้เกือบทั้งอาทิตย์และคนที่ทำเสียงดังในตอนนั้นก็คือเขานั่นแหละเมื่อหันหน้าไปมองเอ็มเนตเขาก็พยักหน้าเป็นการบอกว่าสิ่งที่ฮาเวิร์ดพูดเป็นความจริงเขาไม่ได้ถูกฮาเวิร์ดทำร้ายแต่อย่างใด ซึ่งคำตอบของแอมเนตมันก็เลยทำให้มิเชลเริ่มสับสนและกังวล หลังจากนั้นไม่นานฮาวเวิร์ดก็พาทั้งสองคนออกทัวร์รอบบังเกอร์ ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าในบังเกอร์ของฮาวเวิร์ดนั้นถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี มันมีพื้นที่สังสรรค์ที่ประกอบไปด้วยทีวี ตู้เพลง รวมไปถึงหนังสือ และเครื่องฟอกอากาศ เพราะฮาวเวิร์ดวางแผนจะอยู่ยาว หลังจากนั้นเขาก็พามิเชลเข้ามาในห้องน้ำที่อยู่ในห้องส่วนตัวของเขา ซึ่งมันเป็นห้องน้ำเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ในบังเกอร์แห่งนี้ ต่อจากนั้นเขาก็พาเธอไปดูประตูทางออก ซึ่งมันเป็นประตู airlock อย่างดี ที่มีระบบล็อกถึง 4 ชั้น ต่อจากนั้นเขาก็พาเธอไปทำความรู้จักกับแฟรงค์และอีกคนก็คือบิลเดตในวินาทีนั้นมิเชลก็ตื่นเต้นมาก เพราะคิดว่าจะได้ออกไปจากที่นี่ แต่ที่ไหนได้มันกลับมีประตู airlock อีกชั้นที่ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา และเธอก็รู้ได้ว่าแฟรงค์และบิลเดตที่ฮาวเวิร์ดแนะนำให้เธอรู้จักมันคือหมู และที่สำคัญเจ้าหมูตัวนี้มันก็ถูกอากาศเป็นพิษกัดกร่อนอย่างน่าขนลุก ซึ่งฮาวเวิร์ดก็พยายามจะเตือนเธอว่าอย่าคิดที่จะหนีออกไปจากที่นี่ ไม่งั้นคุณจะมีสภาพไม่ต่างจากหมูสองตัวนั้น จากความตื่นเต้นจึงแปรเปลี่ยนไปเป็นความกลัวทันที หลังจากนั้นเธอก็ถูกพาตัวกลับมาที่ห้องของตัวเอง ซึ่งแอมเน็ตก็เข้ามาคุยกับเธอ เพราะเขารู้ว่าเธอเพิ่งจะไปเจออะไรมา และจากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันก็ทำให้มิเชลสงสัยในตัวฮาวเวิร์ดมากกว่าเดิม เธอก็เลยถามแอมเน็ตว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับฮาวเวิร์ดบ้าง แอมเน็ตก็เลยเล่าให้ฟังว่า เท่าที่ผมรู้ฮาวเวิร์ดเคยอยู่กองทัพเรือ แล้วเขามีความรู้เรื่องดาวเทียม แต่สาเหตุที่เขามาอยู่ที่นี่ ผมเองก็ไม่แน่ใจมากนะ เขาซื้อที่ดินนี่ไว้นานแล้ว ผมก็ไม่เคยสนใจเขา กระทั่งเขาจ้างผมมาติดตั้งที่นี่ มิเชลก็เลยถามต่ออีกว่าฮาวเวิร์ดไม่ได้จับคุณมาหรอ แอมเน็ตก็เลยหัวเราะ ก่อนจะบอกว่าไม่ใช่ ผมดูฮาวเวิร์ดสร้างที่นี่ทีละส่วน มานานมากหลายปีแล้ว ในระหว่างที่สร้างบังเกอร์นี้ฮาวเวิร์ดมักจะพูดถึงเรื่องการโจมตีของต่างดาว หรือไม่ก็พวกรัสเซีย เกาหลี แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ มิเชลก็เลยถามด้วยความสงสัยอีกว่า ถ้าเขาบอกคุณแบบนั้น แล้วคุณเชื่อเขาหรอ แอมเน็ตก็บอกว่าใช่ มันมีอะไรไปมากกว่านั้น มิเชลก็เลยสวนกลับไปว่าฮาวเวิร์ดขับรถชนฉัน แล้วเขาก็ลากฉันมาที่นี่ ฉะนั้นการจู่โจมครั้งยิ่งใหญ่ และเป้าหมายของหลุมหลบภัยก็คือเรื่องโกหก แต่แอมเน็ตก็เถียงกลับว่าไม่จริง เพราะผมเห็นการโจมตีมากับตา จนต้องหนีมาอยู่ที่นี่ มิเชลก็เลยบอกว่า แต่ฉันได้ยินเสียงรถข้างบนหัวเรา แอมเน็ตก็บอกว่าไม่มีทาง มันเป็นไปไม่ได้ อากาศปนเปื้อนทุกคนตายหมดแล้ว และในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังถกเถียงกัน ฮาวเวิร์ดก็เข้ามาตามทั้งคู่ไปทานมื้อเย็น บนโต๊ะอาหาร ฮาวเวิร์ดเอาแต่พูดถึงเมแกน ซึ่งเป็นลูกสาวของเขาที่เสียชีวิตไป ในตอนนั้น มิเชลก็เลยคิดแผนการอะไรบางอย่าง เธอแกล้งให้ท่าแอมเน็ตต่อหน้าฮาวเวิร์ดเพื่อที่จะยั่วโมโห ซึ่งเธอก็เห็นได้ชัดว่าฮาวเวิร์ดพยายามไม่สนใจแต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้แล้วระเบิดอารมณ์ใส่มิเชลในจังหวะนั้นมิเชลก็เลยขโมยกุญแจโดยที่ฮาวเวิร์ดไม่รู้ตัวหลังจากที่เขาเตือนสติมิเชลด้วยอารมณ์ที่ดุร้ายฮาวเวิร์ดก็ได้สั่งให้เธอกลับไปนั่งกินอาหารเหมือนเดิมแล้วในตอนที่เขากำลังจะเปิดเครื่องดื่มขวดใหม่เขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่ากุญแจมันได้หายไปมิเชลก็เลยรีบคว้าขวดแล้วก็ฟาดไปที่หัวของฮาวเวิร์ดก่อนจะวิ่งหนีไปยังทางออกแล้วไขประตู airlock ด้วยความรีบร้อนเพราะฮาวเวิร์ดนั้นวิ่งตามมาติดๆเมื่อไขประตู airlock มาหนึ่งบานมันก็ยังมีประตู airlock อีกบานที่สองแต่ทันทีที่มิเชลกำลังจะไขมันอยู่ๆก็มีสาวปริศนาโผล่มาที่หน้าประตูเธอขอร้องอ้อนวอนให้มิเชลเปิดประตูให้กับเธอแต่ฮาวเวิร์ดที่อยู่ด้านหลังก็ตะโกนบอกกับมิเชลว่าอย่าเปิดประตูให้เธอดูที่หน้าเธอสิเธอถูกสารเคมีแล้วเธอเป็นอันตรายต่อเรามิเชลที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอก็ได้แต่ยืนสับสนอยู่ที่หน้าประตูจนหญิงสาวคนนั้นโมโหและเริ่มด่าทอด้วยคำพูดที่หยาบคายก่อนจะเอาหัวโขกกับประตูอย่างบ้าคลั่งหลังจากที่เจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันมิเชลก็กลับมานั่งขวัญผวาอยู่ในห้องก่อนที่ฮาวเวิร์ดจะเข้ามาเปลี่ยนหลอดไฟแล้วเอาเสื้อผ้าของลูกสาวมาให้เธอเปลี่ยนระหว่างนั้นฮาวเวิร์ดก็ได้สารภาพกับเธอว่าผมเป็นคนขับรถชนคุณเองผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆในตอนนั้นผมกลัวมากเพราะผมรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยรีบขับรถมาที่นี่อย่างไร้สติจนชนเข้ากับรถของคุณเมื่อมิเชลได้ยินคำขอโทษแล้วรู้เหตุผลที่ถูกชนเธอก็เริ่มมองเขาแบบใหม่และเริ่มเปิดใจให้กับเขาถึงแม้ว่าจะดูระแวงอยู่บ้างก็ตามฮาวเวิร์ดก็เลยขอให้เธอเย็บแผลให้เนื่องจากมันเป็นฝีมือของเธอหลังจากเย็บแผลให้กันแบบสดๆฮาวเวิร์ดก็เลยเอ่ยปากชมมิเชลว่าคุณเย็บแผลได้เก่งมากมิเชลก็เลยบอกว่าฉันมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าฉันก็เลยมีความรู้เรื่องการเย็บอยู่นิดหน่อยพอพูดถึงเรื่องความฝันฮาวเวิร์ดก็เลยหยิบหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งมีรูปของเมแกนอยู่ในนั้นออกมาให้เธอดูแล้วบอกว่าลูกสาวของผมก็มีความฝันเหมือนกันแต่น่าเสียดายที่เธอไม่อยู่ที่นี่เพราะผมกับภรรยาไม่ถูกกันเธอก็เลยเอาลูกหนีไปอยู่ที่ชิคาโกและในตอนนี้พวกเธอก็คงตายหมดแล้วหลังจากนั้นฮาวเวิร์ดก็เลยยกกล่องที่ใส่ของที่เก็บมาจากรถของมิเชลคืนให้กับเธอซึ่งมันก็มีสมุดสเก็ตภาพที่มิเชลเคยร่างแบบเสื้อผ้าเอาไว้เธอก็เลยได้แต่นั่งเสียใจที่ไม่มีโอกาสได้ทำตามความฝันของตัวเองในตอนนั้นเอ็มเน็ตก็คุยกับเธอผ่านผนังห้องซึ่งทั้งคู่ก็ได้เล่าเรื่องราวชีวิตที่ผิดพลาดให้กันฟังจนได้รู้ว่าพวกเขาหัวอกเดียวกันแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นทั้งคู่ก็ยังโชคดีที่ได้มาอยู่ในบังเกอร์ของฮาร์วาร์ดหลังจากนั้นมิเชลก็เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อฮาร์วาร์ดใหม่และเริ่มปรับตัวเข้าหากันจนพวกเขาทั้ง3คนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันจนกระทั่งวันหนึ่งมีเสียงดังที่น่ากลัวดังขึ้นแล้วบังเกอร์ก็เริ่มสั่นสะเทือนราวกับว่ามันกำลังจะถล่มลงมาแต่เพียงไม่นานแรงสั่นสะเทือนนั้นก็สงบลงและมันก็ทำให้ทุกคนกลัวเป็นอย่างมากซึ่งฮาวเวิร์ดก็บอกทั้งสองคนว่ามันคือการโจมตีระลอกที่2เพื่อเช็คว่ามีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่ไหม แล้วในทันใดนั่นเองฮาวเวิร์ดก็พบกับความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับบังเกอร์ เนื่องจากแรงสั่นสะเทือนเมื่อครู่ทำให้เครื่องฟอกอากาศใช้งานไม่ได้ อีกไม่นานพวกเขาอาจจะไม่มีอากาศหายใจ ฮาวเวิร์ดก็เลยให้มิเชลเข้าไปรีเซ็ตระบบเครื่องฟอกอากาศใหม่ เพราะว่าเธอตัวเล็กสุดในหมู่ของพวกเขาที่สามารถเข้าไปในช่องระบายอากาศได้ โดยฮาวเวิร์ดได้เตือนมิเชลว่าคุณอย่าติดในช่องระบายอากาศนะ เพราะไม่มีใครเข้าไปช่วยคุณได้หลังจากนั้นมิเชลก็เลยค่อยๆ คลานเข้าไปในช่องระบายอากาศ จนมาถึงห้องเครื่อง หลังจากรีเซ็ตระบบเครื่องฟอกอากาศ เธอก็เห็นท้องฟ้าที่แจ่มใส ผ่านประตูที่ถูกล็อกอยู่ เมื่อปีนบันไดขึ้นไปดูไกลๆ เธอก็เจอกับข้อความที่ถูกใครบางคนเขียนไว้ เป็นคำว่าช่วยด้วย พอค่อยๆเดินลงบันไดกลับมา มิเชลก็เจออะไรบางอย่างที่ตกอยู่ที่พื้น ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้ว่าฮาร์เวิร์ดไม่ใช่คนดี และที่นี่ก็ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิด หลังจากที่มิเชลกลับออกมาจากท่อระบายอากาศ เธอก็ได้เล่าให้แอมเนตฟังว่า ลูกสาวของฮาวเวิร์ดไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่ชิคาโก แต่เธอถูกฮาวเวิร์ดทำอะไรบางอย่าง แอมเนตจึงแย้งว่า ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะผมก็เห็นกับตาว่าเมแกนย้ายออกไปจากบ้านเมื่อหลายปีก่อน และไม่เคยกลับมาที่นี่อีกเลย มิเชลก็เลยคว้าหนังสือ ที่มีรูปของเมแกนออกมาให้แอมเนตดู พร้อมกับต่างหูที่เปื้อนเลือด ที่เธอเจอในห้องเครื่อง ซึ่งมันก็เป็นต่างหูอันเดียวกับที่เมแกนใส่ แต่เรื่องราวมันกลับน่าสงสัยมากกว่าเดิม เมื่อแอมเนตบอกว่าผู้หญิงในรูปไม่ใช่เมแกน ถ้าจำไม่ผิดเธอชื่อบริชนีย์เธอหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ 2 ปีก่อน ซึ่งการหายตัวไปของเธอก็เป็นข่าวดังมากๆในตอนนั้น จนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังปิดคดีไม่ได้ เพราะยังหาตัวเธอไม่เจอ เมื่อได้ฟังแบบนั้นทั้งคู่ก็เริ่มไม่ไว้ใจฮาวเวิร์ด และในตอนนั้นนั่นเอง ก็มีรูปถ่ายอีกใบตกลงมาจากชั้นหนังสือ ซึ่งมันก็เป็นรูปของเมแกนตัวจริง เพราะเด็กผู้หญิงในรูปก็ใส่เสื้อตัวเดียวกับที่ฮาวเวิร์ดเอามาให้กับมิเชล ซึ่งนั่นก็ยืนยันได้แล้วว่าฮาวเวิร์ดเป็นฆาตกรที่ฆ่าบริชนีพอฮาวเวิร์ดกลับมาจากซ่อมเครื่อง เขาก็เปิดเพลงเต้นรำอย่างมีความสุข โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามิเชลกับเอ็มเนตรู้ความจริงแล้ว เขาก็เลยบอกให้มิเชลไปอาบน้ำเพราะอาจจะติดสารพิษมาจากห้องฟอกอากาศ มิเชลจึงไปอาบน้ำตามคำสั่ง เพราะไม่อยากให้ฮาวเวิร์ดสงสัย และทันทีที่เธออยู่ในห้องน้ำเธอก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ มิเชลก็เลยเอานิตยสารที่เธอชอบออกแบบเสื้อผ้า และเครื่องประดับใส่ให้พวกนางแบบนายแบบแก้เบื่อ เอามาให้เอ็มเน็ตดู เพราะนี่ก็เป็นแผนการของเธอ เธอตั้งใจจะประดิษฐ์ชุดกันสารพิษขึ้นมาเอง เพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่ เมื่อเอ็มเน็ตเห็นว่ามันเป็นความคิดที่ดี ทั้งคู่ก็เริ่มแผนการแอบทำชุดทันที โดยเอ็มเน็ตได้เข้าไปหาฮาร์เวิร์ดในห้องสังสรรค์ แล้วพูดทิ้งระเบิดไว้ว่า เราไม่ควรใช้ห้องน้ำต่อมิเชลนะ เพราะไม่รู้ว่าเธอติดสารพิษมาหรือเปล่า ระหว่างที่พูด แอมเน็ตก็ฉวยโอกาสขโมยกรรไกรไปด้วย ฮาวเวิร์ดที่ดูไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วเขาก็แอบคิดจนต้องมาเปลี่ยนผ้าม่านของห้องน้ำและอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดในห้องน้ำหลังจากที่ฮาวเวิร์ดเอาอุปกรณ์ทุกอย่างมาทิ้งแอมเนตกับมิเชลก็แอบมาเก็บของพวกนั้นไปทำชุดกันสารพิษโดยทั้งคู่ได้ศึกษาจากหนังสือเอาชีวิตรอดในวันสิ้นโลกหลังจากนั้นทั้งคู่ก็แอบทำชุดมาได้สักพักใหญ่จนกระทั่งวันหนึ่งฮาวเวิร์ดขอให้พวกเขามาช่วยกันยกถังอะไรบางอย่างซึ่งเขาก็ได้เปิดเผยภายหลังว่ามันคือกรดเออร์คอริกสารตั้งต้นของเชื้อเพลิงมันมีฤทธิ์กัดกร่อนสูงมากมันสามารถกัดกร่อนของได้หลายอย่างไม่เว้นแม้แต่เนื้อหนังของมนุษย์รวมไปถึงกระดูกก็สามารถกัดกร่อนจนไม่เหลือซากก่อนที่เขาจะเอากรรไกรและของที่แอมเนตกับมิเชลขโมยออกมาถามว่าพวกแกเอาของพวกนี้มาทำอะไรแอมเนตที่รู้ตัวว่าถูกจับได้แล้วเขาก็รีบแก้ตัวไปว่าฉันเป็นคนเอาของพวกนี้มาเองเพราะฉันวางแผนจะขโมยปืนของนายเผื่อว่ามิเชลจะเคารพฉันเหมือนที่เธอเคารพนายบ้างเมื่อได้ยินแบบนั้นมิเชลก็รู้ทันทีว่าแอมเนตกำลังปกป้องเธอและไม่ให้ฮาวเวิร์ดรู้แผนการที่แท้จริงเธอก็เลยพยายามจะยอมรับผิดด้วยแต่แอมเนตก็พูดแทรกจนไม่มีช่องว่างให้เธอพูดจนกระทั่งแอมเนตขอโทษฮาวเวิร์ดแล้วฮาวเวิร์ดก็บอกว่าฉันยกโทษให้แกแต่ทันทีที่จบประโยคนั้นฮาวเวิร์ดก็คว้าปืนมาแล้วก็ยิงไปที่กระบาลแอมเนตต่อหน้าต่อตามิเชลก่อนที่เขาจะบอกให้มิเชลกลับไปรอที่ห้องเพราะเธอไม่ควรเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้หลังจากที่มิเชลกลับมาที่ห้องเธอก็ได้แต่นั่งกลัวตัวสั่นและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองมันก็เป็นแรงผลักดันทำให้เธอคิดได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอก็จะต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดพอคิดได้เธอก็รีบเอาชุดมาทำต่อให้สำเร็จแต่ในระหว่างนั้นเสียงฮาวเวิร์ดก็ใกล้เข้ามาพอดีซึ่งเธอก็รีบเอาชุดซ่อนไว้ใต้ฟูกส่วนหน้ากากก็เอาซ่อนไว้ในช่องระบายอากาศเมื่อฮาวเวิร์ดเปิดประตูห้องเข้ามาเธอก็เห็นว่าเขามาพร้อมกับถ้วยไอติมและได้โกนหนวดดูสะอาดเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกับว่าเขากำลังจะมาง้อมิเชลแล้วฮาวเวิร์ดก็บอกกับเธอว่าที่ผมทำแบบนั้นเพราะแอมเนตมันอยากได้ปืนผมและมันจะทำร้ายคุณตอนนี้ผมไม่มีก้างขวางคอแล้วมีแต่คุณกับผมเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะทันทีที่ฮาวเวิร์ดกำลังจะเดินออกจากห้องอยู่ๆน็อตช่องระบายอากาศก็หล่นลงมาในวินาทีนั้นมิเชลก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดและบอกว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ฉันเห็นมันตกลงมาบ่อยๆฮาวเวิร์ดก็เลยเปิดช่องระบายอากาศดูแต่ก็โชคดีที่เขาไม่เจอหน้ากากที่มิเชลซ่อนเอาไว้แต่ก็โชคร้ายเมื่อเขาหันกลับลงมาแล้วก็ดันเจอกับชุดที่มิเชลซ่อนไว้ไม่มิดฮาวเวิร์ดจึงกระชากหัวมิเชลออกไปก่อนจะรื้อที่นอนของเธอแล้วเจอกับชุดที่เธอซ่อนเอาไว้มิเชลก็เลยรีบปิดประตูแล้วล้มเข้าของขวางทางเพื่อถ่วงเวลาก่อนจะวิ่งตรงมาที่ห้องของฮาวเวิร์ดเพื่อหาสเปรย์ฉีดล็อกกุญแจซึ่งในห้องนั้นเธอก็เจอกับศพของแอมเนตฮาวเวิร์ดที่ตามมาขวางประตูได้ก็ถามกับมิเชลว่าฉันช่วยชีวิตเธอแต่เธอกลับตอบแทนฉันแบบนี้หรอมิเชลก็เลยบอกว่าไม่ใช่ก่อนที่เธอจะถีบถังกรดใส่เขาแล้วมันก็กระจายไปทั่วห้องและมันก็ทำให้โคมไฟช็อตจนเกิดไฟไหม้ลุกลามในระหว่างนั้นมิเชลก็กลับไปที่ห้องของตัวเองเพื่อกลับไปเอาชุดที่ซ่อนเอาไว้ พอกลับมาเธอก็พบว่าฮาวเวิร์ดยังไม่ตายแต่ใบหน้าของเขาเละไปครึ่งซีกและเมื่อทางหลักออกไม่ได้เธอก็เลยหนีขึ้นไปทางท่อระบายอากาศและถึงแม้ว่าฮาวเวิร์ดจะตามขึ้นมาไม่ได้แต่เขาก็ยังใช้มีดแทงขึ้นมาและในตอนนี้นอกจากจะต้องทำเวลาแล้วเธอก็จะต้องหนีจากฆาตกรใจร้ายและเมื่อหนีมาถึงห้องฟอกอากาศเธอก็รีบใส่ชุดป้องกันแก๊สพิษแล้วออกจากบังเกอร์ของฮาวเวิร์ดมาได้สำเร็จซึ่งทันทีที่เธอออกมามิเชลก็พบว่าอากาศมันไม่ได้เป็นพิษแต่ในทันใดนั้นเองเสียงจากอะไรบางอย่างมันก็ได้ดังขึ้นซึ่งมันเป็นเสียงเดียวกับที่เธอได้ยินตอนที่อยู่ในบังเกอร์พอมิเชลปีนขึ้นไปดูบนหลังคารถเธอก็เห็นว่ามียานหน้าตาประหลาดกำลังใกล้เข้ามาเธอจึงรีบเข้าไปหลบอยู่ในรถแต่ทันทีที่เธอเห็นว่ารถของเธอจอดอยู่ด้านหลังเธอก็เปลี่ยนใจไปขึ้นรถของตัวเองแต่มันก็ดันล็อกแล้วระบบการขโมยก็ทำงานเมื่อเสียงของรถมิเชลดังขึ้นมันก็เรียกตัวประหลาดเข้ามาหาเธอในตอนนั้นมิเชลรีบเข้าไปหลบอยู่ในโรงนาซึ่งมีร่างของฮาวเวิร์ดนอนตายอยู่และเมื่อลองค้นในกระเป๋าของเขาเธอก็เจอกับกุญแจรถของตัวเองเธอจึงรีบปิดสัญญาณการขโมยแต่ในทันใดนั่นเองสัตว์ประหลาดที่แฝงอยู่ในความมืดก็ได้ทำอะไรบางอย่างกับรถของเธอก่อนที่มันจะเข้ามาจู่โจมเธอในโรงนามิเชลจึงรวบรวมความกล้าวิ่งไปที่รถของตัวเองแต่พอเห็นว่ายานหน้าตาประหลาดกำลังเคลื่อนตัวออกไปเธอก็พยายามเรียกร้องขอความช่วยเหลือทว่าจริงๆแล้วยานลำนั้นกลับเป็นยานของต่างดาวเมื่อเห็นผู้รอดชีวิตมันก็ปล่อยแก๊สพิษออกมาทันทีมิเชลก็รีบวิ่งกลับไปเอาหน้ากากที่รถก่อนที่จะสวมมันซึ่งมันก็สามารถช่วยเธอจากแก๊สพิษได้แต่ทันทีที่มันเห็นว่ามิเชลนั้นยังไม่ตายหนอนต่างดาวที่มีเขี้ยวหน้าขนลุกก็เข้ามาจู่โจมเธอยังไม่ลดละซึ่งในช่วงแห่งความสิ้นหวังเธอก็เจอไฟแช็กกับวอดก้าที่อยู่ข้างหลังรถเธอก็เลยเสี่ยงตายเอากระดาษเผาไฟแล้วยัดเข้าไปในขวดวอดก้าก่อนจะโยนเข้าไปในปากของหนอนต่างดาวจนร่างของมันระเบิดตายในที่สุดหลังจากทุกอย่างสงบลงเธอก็ขับรถออกมาจากขุมนรกนั้นซึ่งในระหว่างทางเธอก็ได้ยินเสียงวิทยุแจ้งข่าวถึงผู้รอดชีวิตว่าในเมืองบาตันรูทเป็นที่ปลอดภัยที่มีผู้รอดชีวิตเป็นจำนวนมากส่วนเมืองฮุตตันในตอนนี้กำลังถูกโจมตีอย่างหนักผู้รอดชีวิตคนใดที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วยเป็นกำลังเสริมได้และเรื่องราวก็ได้ตัดจบลงเมื่อมิเชลขับรถผ่านป้ายบอกทางบาตันรูทและฮุตตันจากนั้นเธอก็เลี้ยวเข้าไปในเมืองฮุสตันและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโปรดติดตามภาคต่อไปถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่องMalagorManขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ @nftheater อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ